ดูครับเทียบสัดส่วนครับเพชรนรินทร์หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเพียรโสภาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอาเหมือนกันครับ เดินเข้าหา
เคยต่อยโป้งเดียวโครมเดียวน็อกมาแล้วนะครับเพียรโสภาครับ
ส่วนเพชรนรินทร์นี่ก็หลายครั้งแล้วครับมาทั้งศอกทั้งหมัดครับ นี่ครับสะบัดศอกโชว์ให้ดูเลยครับเพชรนรินทร์ อ่า มัดผมเท่มาเลยครับเพียรโสภา
โอ้ลากมาตีนะครับเพชรนรินทร์ครับล็อกมา เพียรโสภาก็สู้ครับ ไม่หวั่นอยู่แล้ว มีศอกงัดเข้าไปนะครับเพชรนรินทร์ ตัดลำตัว
ก็ตัดคืนครับเพียรโสภา สับขาแรงเลยครับทั้งคู่เลยครับ อ่าครับ หมัดใครจะจับโฟกัสได้ก่อนกันครับ โอ้แลกกันแบบทีต่อทีครับคู่นี้ครับ
อืมยังเข้าไม่ถึงตัวครับเพียรโสภาครับ
โอ้หมัดตัดลำตัวสวยครับเพชรนรินทร์ เพียรโสภาก็ตัดลำตัวคืนครับ มีศอกมาแจมครับเพชรนรินทร์ โอ้ต่อยลำตัวหนึ่งสองครับ แล้วก็หักศอกครับ
อ้าวโอ้โหเหมือนจะมีเลือดมาหรือเปล่าครับเพียรโสภา
แหม หรือว่าเป็นเพราะพิษศอกหรือเปล่าครับโอ้แกงัดไปหลายทีแล้วครับเพชรนรินทร์ เนี่ยครับมาอีกแล้วครับลำเลียงมาเรื่อยๆครับ
โอ้แตกนะครับบริเวณคิ้วขวาครับ นี่ครับโอ้โหงัดอีกแล้วครับศอก
ปกตินี่เหนียวมากนะครับเพียรโสภาแตกยากครับ โอ้แสดงว่าศอกเพชรนรินทร์นี่คมจริงครับ
นี่ครับโชว์งัดอีกแล้วครับศอกของเพชรนรินทร์ แต่ยังเฉยๆเลยครับเพียรโสภา โอ้เบี่ยงคล่อมไปคล่อมมา โอ้โหหวดบริเวณต้นขา
โอ้เพชรนรินทร์ก็พยายามจะเน้นโจมตีล่างสลับบนครับลำตัวสลับกับใบหน้าครับ ข้างล่างนี่หมัดข้างบนเป็นศอกครับ
โอ้โหโยนเข่าเข้าไปครับยังไม่เป็นไรครับเพชรนรินทร์ครับ ยังคงความอึดถึกทน ยังไงครับแหมกรรมการไม่สบายใจครับบอกพี่หมอดูสักนิดสิแผลเป็นยังไง
ก็แหมยังดูในจุดที่ไม่อันตรายมากครับต่อได้สบายครับ
โอ้โหแกลากมาตีครับลากมาฟันนี่ครับเพชรนรินทร์
เดินบ้างครับเพชรนรินทร์ คล้องตีได้ไหมตีไปหนึ่งทีครับ โอ้
โอ้โหเปิดเกมเดินเต็มที่เลยครับเพียรโสภาครับ จะมีจังหวะช่องไฟให้เพชรนรินทร์หายใจไหม
ต้องระวังศอกของเพชรนรินทร์ให้ดีครับเพียรโสภาครับ โอ้แกสะบัดเรื่อยเลยครับศอกของแกครับเพชรนรินทร์ โอ้สองข้างแล้วครับ ได้ไปสองแผลแล้วครับเพียรโสภา
เพื่อความ balance เพื่อความสมดุลเลยครับเพชรนรินทร์จัดให้ครับ
อ่าก็พกปืนขึ้นเวทีด้วยครับเพชรนรินทร์ครับเหน็บไว้ที่เอวนะครับ เป็นรอยสักครับ
โอ้แท็กเลยครับอาเวียงเพียรโสภาล้มลงไป
โอ้
จิ้มลำตัวครับ ถือว่าทนได้เลยครับเพียรโสภา
แม่ ถือว่าแผนการชกของเพชรนรินทร์นี่ดีครับต่อยลำตัวให้พะวงแล้วก็ ศอกขึ้นบนครับโอ้ได้แผลไปสองข้างแล้วเพียรโสภาทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ยังได้อีก ต่อครับ
มัดในครับเพชรนรินทร์ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา จิ้มลำตัวโอ้โหเจอจังๆครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพียรโสภาบอกว่าลำตัวนี่ต่อยมาเถอะ แม่ตอนนี้ปล้ำกันไปโอ้โหจะศอกกลับครับ
โอ้ โห
แม่มันโดนไม่จัง
โอ้ แกทนนี้ครับเพียรโสภาครับดูครับ ทั้งหมัดทั้งเข่ากระทุ้งไปที่ลำตัวเลยครับยังไม่ยุบครับ หน้าก็แหกไปสองแผลแล้วครับ โอ้ ต่อยจนเหนื่อยแล้วครับเพชรนรินทร์
ก็ต้องมาผ่อนบ้างแล้วครับเพชรนรินทร์ครับ บุกมาเกือบทั้งยก นานๆก็มีศอกงัดมาครับจะศอกกลับอีกแล้ว
จิ้มลำตัวครับตัดลำตัวคืนครับเพียรโสภา โอ้ ทนจริงๆครับ <laughs> ประเภทแรดเรียกพี่เลยครับแบบนี้ครับเพียรโสภา
เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเพียรโสภา
ใจสู้นี่เกินร้อยไม่มีท้อเลยครับ
ต้องเดินลุยเลยครับเพียรโสภาแกก็เดินลุยมาตลอดเลยครับ ยกนี้อาจจะต้องทุ่มเทเป็นสองเท่าเลยครับ
ถีบยันเอาไว้ครับ
มาดูวงในครับโอ้โหวงในนี้ก็ตั้งกำแพงไว้เลยครับเพชรนรินทร์ครับ เสียบเข่า
เข่าครับ
ก็พยายามต่อยลำตัวเลยครับเพียรโสภาแต่ว่ายังเข้าไม่ถึง ใช้หมัดยันไว้ครับอัปเปอร์คัตโอ้โหโดนเต็มๆหน้า
แหม่แกขยันจริงๆครับเพียรโสภาเริ่มจะมาแล้วครับ แหม่เพชรนรินทร์ชักชักจะเริ่มเป่าปากแล้วครับ โอ้ใช้แรงไปเยอะครับ
โอ้โหแล้วก็ทำยังไงนี่เพียรโสภาก็ไม่ยุบแล้วครับกลับกลายที่กลับกลายเป็นตัวเองที่ยุบเองแหละครับ
โอ้ เหมือนต่อยตุ๊กตาไม้ครับเดินเข้ามาครับถีบยันเข้าไปก็เดินเข้ามาครับโอ้ เป็นซอมบี้นะครับเพียรโสภาครับ ดูครับไม่มียอมจริงๆครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาครับเต็มๆครับ โอ้โหเลยครึ่งยกครับ ก็ดูอ่อนระหวยโรยแรงไปแล้วครับเพชรนรินทร์
นี่ครับ ดูครับถีบยันไว้ปอแปะปอแปะเพียรโสภาแกก็เดินเข้าไปแท็กครับเพชรนรินทร์โอ้โห โอ้โห เพียรโสภานี่แกแหมไขลานมาหรือเปล่าครับ ดูครับ
เลยไม่ถึงหนึ่งนาทีครับก็ยังเดินเหมือนเดิมนะครับเพียรโสภาครับยังคงพยายามครับทำให้ดีที่สุดครับ
โอ้ส่วนเพชรนรินทร์นี่ก็ ป้อแป้ไปป้อแป้มาแล้วครับเริ่มจะยกแข้งยกขาไม่ขึ้นแล้วครับโอ้ ก็ทำจนท้อครับเพชรนรินทร์ครับยังไงแกก็ยังไม่ลงสักทีครับเพียรโสภา
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ โอ้โหโยนเข่าซ้ายพอไหมหยุดไหม
ไม่อยู่ครับไม่พอครับศอกกลับอีกครับ
โอ้โหตอนนี้เชื่อว่านี่แข้งขาแทบจะยกไม่ขึ้นเลยครับเพชรนรินทร์ครับ
โอ้ดูครับถีบก็เดินเข้ามาครับ สาวหมัดเข้ามาต่อครับเพียรโสภาครับ ดีที่ว่าอาวุธแกไม่แม่นนะครับ แล้วก็เป็นเพชรนรินทร์ครับเสถียรมวยไทยครับคว้าชัยไปได้ครับโอ้แบบเหนื่อยสายตัวแทบขาดครับสุดๆจริงๆครับคู่นี้ครับสมศักดิ์ศรีมากๆครับ